2 พฤษภาขึ้นโครงสร้างโรงคัดดาวเรืองครับ 2 พฤษภา 2566 นะครับทำเกษตรเพื่อเอาเงินไม่ใช่เอาเงินมาทำเกษตรวันนี้ฉีดอาหารหลักทางใบให้กับดาวเรืองกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับดาวเรือง 20,000 ต้นนะครับ น้ำยา 350 ลิตร ก็ถังแรกนะครับ 175 ลิตรนะครับถังนี้ เราใช้ 2 ถังนะครับ โอเค ไปฉีดก่อนนะครับ มาดูดาวเรืองอายุ 66 วันกันครับทุกคนนี่ครับเราก็เริ่ม ได้ตัดดอกออกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเฉพาะดอกที่มี ดอกที่จะตัดได้อีก 2-3 วันนะครับ นะครับอายุ 66 วันนะครับ เริ่มตัดมีดแรกไปแล้ว จากที่เจอพายุนะครับต้นก็ล้มนะครับ 66 วัน ไม่เคยฉีดยาฆ่าเชื้อราไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลง เจอพายุไป2 รอบนะครับ ดอกยังสวยนะครับไม่มีเชื้อรานะครับ สนใจเทคนิคดีๆในการปลูกดาวเรือง ให้ได้ผลผลิตดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ผลผลิตนะครับ ทนโรคทนแมลงนะครับ ในสถานการณ์ที่สภาพอากาศแปรปรวนนะครับต้นดาวเรืองของเราสามารถให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อรามาป้องกันเชื้อราที่เกิดขึ้นนะครับเราใช้ภูมิต้านทานของต้นนะครับ ในการต่อสู้กับ โรคราและแมลง อันนี้คือสภาพต้นดาวเรืองอายุ 66 วันนะครับทุกคนนี่นะครับ โอเคและทั้งหมดนี้ก็คือต้นดาวเรืองอายุ 66 วันนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ